Coursera เป็นการเรียนรู้ที่มีหลักสูตรที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอะค่ะไม่ได้จำกัดเวลาว่าจะต้องเรียนช่วงไหน สวัสดีค่ะศศิธร เลาหเธียรประธานค่ะเป็นนักบริการการศึกษาค่ะสำนักงานกิจการนักศึกษาค่ะ Recruiting Hiring and Onboarding Employee เป็นเรื่องของการสรรหาการว่าจ้างพนักงานและการแนะนำพนักงานค่ะ การสรรหาบุคลากรนะคะเราอยากจะรู้ว่ามีวิธีการและขั้นตอนในการบริหารจัดการในการดำเนินการอย่างไรบ้างอะค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้นะคะ พอเข้าไปเรียน Coursera จริงๆอะค่ะก็เป็นลักษณะของโมดูลต่างๆค่ะเป็นโมดูลย่อยๆในโมดูลย่อยนั้นก็จะมีความเชื่อมต่อความสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆมีความรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายเพราะเป็นหลักสูตรที่ต่อเนื่องกันนะคะ ก็รู้สึกว่าเราได้ความรู้ในเรื่องของวิธีการสรรหาบุคลากรการสัมภาษณ์งานการแนะนำพนักงานและการที่รู้จักว่าองค์กรหนึ่งเนี่ยค่ะมีความสำคัญในการสรรหาพนักงานอย่างไรบ้างอะค่ะ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เราควรจะเรียนรู้ไว้เพื่อจะได้มาถ่ายทอดให้นักศึกษาได้รับทราบว่าควรจะเตรียมตัวอย่างไรในการที่จะออกไปสมัครงานการหางานนะคะก็เลยคิดว่าหลักสูตรนี้น่าจะทำให้เราไปพัฒนางานหรือไปแนะนำน้องๆได้มากขึ้นนะคะ เป็นหลักสูตรที่มีเนื้อหาแล้วก็มีรูปแบบการเรียนแบบที่ง่ายแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายอะค่ะแล้วก็สามารถเรียนเวลาไหนก็ได้ที่เราสะดวก อาจจะมีในเรื่องของศัพท์เทคนิคบางคำที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะแต่พอเราเรียนไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็มีเรื่องของแบบฝึกหัดเข้ามาก็ทำให้เราได้ทบทวนเราได้เรียนรู้ก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราสามารถเรียนรู้ได้และพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลานะคะก็เชิญชวนน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจอะค่ะเข้ามาเรียนรู้กันเยอะๆนะคะ